เลยยกมายังซององค์พระกุมารา น้องนาเมื่อลาบิดาจากหน้าจักมันตุกใจเสียยิ่งนัก เรายังสืบมิรู้สู้จุดหมาย ยี่สิบสี่วัน เดินดงแล้วบุกปงซ่องคนน้องชาย อ้อตึงวอดวายต้องไว้ชื่อ ให้ลือชา แต่โดยเจ้าพอคนย่างผีมาคิดอีกที เรามีควรจะมีเพื่อนมาบอกเตือนจักทอง เรียกน้องมาปรึกษา เราแยกต่างกันกลางดง พี่กิจคงดีกว่าซื้อมายาเพราะไม่รู้ คีรีอยู่ที่ใด อ๋อเหมือนมาเสียงทายวาดสนา เราตาผู้ใดใครได้ยา เรากลับวัง เราเหมือนเรามาเสียงทายวาสนา เกิดว่าผู้ใดได้ยากระวังดวงคือโชคดีมีดวง คงจะนั่งครองบัลลังก์ใหญ่ เออนี้จากทอง กราบถวายบังคมจากพระเชษฐาจากเทพพระองค์มีอะไรจะรับสั่งแล้วยัง นี่เราเดินทางกันมาตั้งยี่สิบสี่วันแล้วพระเจ้าค่ะ แต่เราสรุปไม่ได้ว่าน้ำภูเขาคิชฌกูฏมันอยู่ตรงไหนที่ใด ชื่อนี้มันตั้งแต่สมัยพุทธกาล สมัยนั้นเมืองอินเดียทั้งหมดเป็นอินเดียโบราณ แต่เวลานี้อินเดียได้แบ่งออกมาเป็นประเทศเล็กประเทศน้อย เนปาลภูฏานทิเบตบังกลาเทศ จะไปกินสักกี่ประเทศก็แล้วแต่เดี๋ยวจะภูเขาน่ะเคลื่อนย้ายไม่ได้ฉันไม่ได้หมายถึงว่าภูเขาเคลื่อนย้าย นี่เราเอาเปรียบน้องจักริดชัดๆเลย เอาเปรียบยังไงอ่ะ จักริดมันจะติดตามมาหายาช่วยแม่มันก็ลูกของเด็ดแม่ แต่เรากลับไล่มันกลับวังแต่มันไม่ได้กลับวังมันไปคนเดียว ปัญญานี้กลับไปแล้วมั้งเด็ดพ่อก็สั่งห้าม ฉันไม่สบายใจอะคนอย่างจักริดมันพูดคำไหนคำนั้นนั้นเราไม่เอาเปรียบน้องแล้วมาเสี่ยงดวงกันทำไมอะเราแยกทาง เรามีผู้ติดตามมาสองคนในปุณแก้วนายเปียก นำผู้ติดตามไปฝ่ายละคน พระเชษฐาที่เคารพเด็จพ่อรับสั่งเป็นรับสั่งสุดท้ายนะพระเจ้าค่ะอย่าแยกทางกันนะลูกนะพี่สุขน้องสุขพี่ทุกข์น้องทุกข์นั้นความคิดเสด็จพ่อเราแยกทางกันแล้วหายาไม่ใช่แยกทางแล้วเรา ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จะกินไปคนเดียวอ่ะ แต่ก็ไม่ควรแยกกันแหละพูน อะไรว่าพูนพูน พูน แก้ว พูน ทำไมมึงไม่ขานมาเล่า ปล่อยเรียกรำคาญอยู่ได้ พูดกี่หนกี่คราวน้องเปียก ว่าเวลาเจ้านายก็ปรึกษาเรื่องมึงอย่าขัดจังหวะ ให้พระองค์ตกลงปรงบาไตกันว่าแยกไม่แยกแต่ชื่อไปล่วงมึงเรียกไอ้ติดกันปูนแก้ว ไม่ใจปูนบูดและต่อแก้วตึง ก็รู้อยู่แล้วมันอย่างนั้นแล้วเสียงอะไรอะป๊อกแป๊กไม่ไม่ให้แล้ว ใจลงหม้อน้อยลงมาตีตัดลิ้นเคยเพีย อยู่ไหนได้ ห้องอาหารในปนองเปียกก้าวอยู่ในเมืองนั้นเด็กวัยรุ่นออกหมด ทำไมอ่ะ แล้วมันร้องอยู่เพลงไอ้ก๊อกแก๊กฮันแล้วมันจะมันมีในเพลงนี่ตึงเด็กมันรำคาญนี่ ร้องเพลงไอ้ไรวันนั้นเด็กขวางเอากับเตเกียบุรี แล้วก็แบ่งใจนาง ร้องเปลือ ใจ นาง ทางรถอะไรว่างี้มาข้องมัน แต่มันก็ยันทำงานเห็นไหมประเทศไทยเราแยกกันได้ยังไง เคยมีในเปียกติดตามไปก็มีแต่ปัญหามันแก้ปัญหาอะไรได้สักอย่างเนี่ยเธอมองคนไม่ทะลุเลยจากทองนะพี่ขอโทษต้องพูด ก็เรามันต้องมีความคิดต้องมีการสังเกตทำไมอ่ะนายเปียกน่ะฉลาดกว่านายปูนแก้วไปร้อยเท่าพันเท่าไม่จริงไม่จริงมันยังไงดูสิ หุงข้าวมื้อไหนดิบไม่ดิบก็แฉะมันแกล้งทำ มันแกล้งหุงให้ดิบแกล้งหุงให้แฉะ ทำไมนายปูนแก้วรับภาระหุงเองหานายเปียกหุงไม่เป็นมันแกล้งทำให้ดิบให้แฉะ ใช้ไปตักน้ำจะถึงที่เรานั่งพักน้ำหกหมด นายปูนแก้วต้องไปตักเองทุกครั้ง มันไม่ต้องทำงานอันเมื่อวานซืนนายปูนแก้วแบกได้ตั้งระยะทางกี่กิโลมันเป็นอะไรฮะ มันกินข้าวแกงเลียงแอดครับ แล้วมันว่ามันมันมึนมันเมาแอดวันนั้นเนี่ยเมาแบบไหนนายเปียกมันไม่ใช่เมา แอดแล้วมันเพิ่งนึกได้ว่าอิ่มเดินไม่รอดแหมม จริงเหรอปูนแก้วปูนแก้วนี้ นายเปียกฉลาดกว่าเลยตอนชอบไปอย่าง ข้ากระหม่อมพูดกระยกต้นก้มตาลแต่น้องเปียกมันฉลาดมาจากไหนฉันก็ว่าอย่างนั้นเอาลองเล่นเกมดิ ตอนนี้อากาศเป็นอย่างร้อนพักผ่อนกันตรงนี้ เดี๋ยวเธออาจจะมีความคิดดีๆขึ้นได้แยกทาง ให้มาเล่นเกมกันสิมีรางวัลนายพูนแก้วจะเอาชนะนายเปียกไม่ได้ โถ่เอ้ยคอยดูอย่าให้แพ้นะพูนแก้ว ข้าลองแลครับน้องเปียกมานี่มา คือวันนี้น้องนะแต่ว่าเป็นไก่เพชรไก่ไก่เราต้องตอกกันให้รู้ไก่แปรไก่หนา นะ พระองค์มีรางวัลให้ต่อเกมชนะห้าร้อยใครชนะ เราก็ให้ห้าร้อยเกมละหนึ่งพันหนาจิบเกมกับหมื่นหนึ่ง มึงอย่ายืมนะ มันมันไม่ไม่เล่นที มึงคิดดีดีที่มาสู้กับเรามันเหมือนเหมือนตอดเหมือนตอดเบืองขวดเดินบนเกือกแล้วเอาหลงเอา เออจะเล่นเกมอะไรคุณแก้ว เอาปณีกับชายสติปัญญาสามารถความรอบรู้ เกมนี้ให้ชื่อว่าเกมเด็ดยี่ซี่ถิงเป็นอย่างไหน เก็บอะไรนะ เด็ดยี่ซี่ถิงเออเด็ดยี่สีถิงเป็นยังไง ข้ากระหม่อมจะไปเก็บดอกไม้ในป่า แต่ตรงไงหนองเปียกเปียกรับแล้วต้องเอาดอกไม้นั้นไปยี่ซี่กับอวัยวะ ในตัวของน้องเปียกแต่ก็กฎกติกาวัด อวัยวะต้องลงสระเดียวกับดอกไม้ถ้าดอกไม้สระอากะยี่ซี่อวัยวะสระอาเจนก้า อ่าหรือว่า ตาก็แล้วแต่ โอ้ถ้าผิดสระแพ้ครับ ยี่แล้วซี่แล้วซี่จำไม่ได้ครับ ข้อสำคัญที่สุดให้ระวังดอกไม้ที่ลงสระอ สระอี ทำไมเอาไปยี่ซี่กับอวัยวะเตลามกยาบโลนปรับสิบเท่า เข้าใจไหมนายเปียกก็ก็เข้าใจ อันนี้มันว่างไอ้แป๊กแป๊กหวานเนี่ยมันดังกว่าตรงไหนเปียก อืม ฮ่า กูหลวงโยเป็นเดือนไม่จวนแต่พอพูด ดังเหลา ดังเหลาโอ้ เหมือนเกลือกอบตีนมึงตอดอ้าเกี้ยวเกลือกแหล่แต่มาจวนแต่พอใช้ลบกอบเหลากอบเหลา เออกะเข้าใจแล้วไปล่วงอีตดชอบตามความเข้าใจนะนี่ไม่เอากันแน่น ไปล่วงไปเก็บดอกจ้าคู่ ดอกจ้าคู่ตรงไอ้หนองเปียกยี่ที่ไร ยี่ยี่ที่หู ได้ไหมบุญแก้วได้กับพอคู่กับอู้ทำพัดแต่ห้ามยี่ซ้ำนะวันนี้ไปเก็บดอกจ่าพลู ตรงไอ้หนองเปียกยี่ที่ไรดอกจ่าพลูยี่ที่หูแพ้กับแพ้กับจำเพราะดอกจ้าคู่กับยี่ที่หูจ่าพลูกับยี่ที่หูถือว่าจำแพ้ไม่จำนั่นไม่จำเปลือยี่ที่หูคนข้างอ่ะ ดอกจ้าคู่หูซ้ายดอกดอกจากพลูหูขวานู มันก็หูแหละซ้ำ ท่านรัฐธรรมนูญตีความ ซ้ำไม่ซ้ำมันก็ซ้ำอยู่แหละนี่เองนี่รีบพูดเนี่ย ให้มันออกความคิดก่อนทำไมนายเปียกจึงถือว่าไม่ซ้ำมันมันลงในอวัยวะหูเหมือนกันทั้งสองครั้ง มันมีสองข้างอ่ะ ถ้ามึงเดินเดินไปกลางทางตึงพึ่งพึ่งใจหูคว้า กูอยากทราบว่าหูไหนควักก็หูคว้าแต่พึ่งใจอยู่นะแต่ปลื้อหูใจไม่ไม่ควักอ่ะมันคนข้างอ่ะนี่ก็คนข้างอ่ะนะ ใช่คนละข้าง ไม่ถือว่าซ้ำ แหมบำบำแปรจริงมึงกู เอานายพูดแก้วเริ่มเลย เออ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  มาเพลินเดินดงลงอยู่ใน ปนาเออเอยเอย เอยล้วนแต่บุพามีมากมาย วันนี้เราต้องไปเก็บ ไปเก็บดอกไม้เก็บมาได้ ส่งง่ายน้องเปียก ดอกไอ้ไร ดอกแสง ยี่สิไรละน้องดอกแสง ไอ้ยะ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  ตั้งดงพงไพรดอกไม้มากมี นี่มึงมาเก็บดอกแสง ยี่ได้ไหม ยี่ได้ไหมละน้อง ดอกแตง จบเลยจะไหมบุญแก้วมัดเดียวโยนี่ ปฏิบัติไปไหมเปียกยีสีได้ไหม ได้ไหมก็ได้ไหมดอกแสง รับมาแล้ว ดอกแสง สีไรละน้องไปแก้ว ได้มาแล้วได้มาแล้วปุ่นแก้ว ดอกไรละน้อง ไอ้นี่มันดอกปักบุง ส่งไง ปุ่นแก้วยี่ไรละนี่ ดอกปักบุง รับมาแล้วดอกเออปักบุง รับมาแล้วนี่ดอกปักบุงเอามายี่ที่ปุงแล้วก็ทิ้ง <laughs> ว่าปลางตั้งเก็บ ไปเก็บมาข้างริมครัว ริมครัววัดบ้านจวน นิ่มนิ่มนวลนวลได้มาแล้วหนึ่งดอก ดอกไรละเบอ ดอกหลอกคอ ส่งง่ายน้องเปียกอย่ายีได้ละน้องดอกหลอกคอ ไอ้ยะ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  ว่ามันยางตั้งเป ไอ้ยีตั้งยางและน้อง มันไม่มีตียี อาแล้วไม่มีที่มันลงสระอ ของแต่พอง่ายมา ตัวเดียวอันเดียวที่มันลงสระอ อย่านั้นไอ้เปียก หยาบโลนลามกก็ปรับสิบเท่า นักปราชญ์ยังรู้ปลังในว่าดีจัง แพ้แล้วไม่ยีดอกลอกคอ อายีก็ยี ไอ้ยีตรงไหนล่ะน้อง ของที่พอง่ายมามันลงสระอ ตัวเดียวอันเดียว พบแล้วสระอ ลักษณะเป็นยังไง กลมกลมยาวยาว มันยาวสักแค่ไหนประมาณหนึ่งคือมันแล้วมาแล้ว ยี่ตาน้องยี่ตาน้องยี่ตาน้องดอกดอกกออย่านะนายเปียก เราเล่นดีๆเพื่อนแกล้งไอ้ยี่ไอ้ยี่ตารังอ มึงจุกแค่ไหน ที่ตีเปือนไอ้นายแหละ ทุกกันแต่แต่เราควรจะเห็นใจดอกไม้มากมายมึงไอ้ยี่สระอ ขออภัย อย่าโทษองค์ใจ ที่จำเป็น มายีดอกลอกคอ มึงโดนปรับสิบเท่าอ่ะ ช่างมันเติดยายก็ว่าเราคนโบก็อย่าโกรธขอไปอย่าโทษจะยีดอกลอกคอ อย่ามัวจักชายีก็ยียีแน่ยีแน่ยีไรละน้องดอกลอกคอ เอามือคุมหัวกลัวติดยางลอกคอตีเทเล ยีตาน้อง ยีแน่ยีดอกลอกคอยีตรงไหนดอกลอกคอมายีที่ต้นคอแล้วก็ทิ้งไป รักไว เลยห้าร้อยเห็นไหมจากทองมันแก้ได้ เอาห้าร้อยเอาไปไหนเปียก ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตนเกิดเป็นคนมันควรมีเมตตา มึงทำให้เพื่อนเกิดความเดือดร้อนแน่นอนแน่นอนมึงเดือดร้อนมั่งนะ เดินไปเก็บกลางครัววัดบ้านสวน เก็บโดยด่วนต้องรีบกลับมา ได้แล้วได้มาแล้วสองดอก ดอกไรละน้องดอกดีปรี ให้เรายีลอกอมึงต้องยีดีปรี ดอกไม้ที่ยีให้แม่มึงยีอ้อ โอ้ โจเลงเก งามนางยีเมตตายีดอกดีปรี ยีแม็ก สองดอกนี้หลังจากยีก็โดดลงเล เอาว่าไงได้บุญแก้ว องค์ชายครับ น้องเปียกมีเจตนาให้กล่าวกระหม่อมลามก กล่าวกระหม่อมให้น้องเปียกยี่เอง ถ้ายี่ไม่ได้เตื้อเป็นการกลั่นแกล้งเจตนา แต่ถ้ายี่ได้กล่าวกระหม่อมยอมรับว่าจะลาดจริง เอ๊ะมึงยี่ได้ไหม ตัวเองปฏิบัติได้ไหม ถ้ามึงไม่ยี่เราจะเป็นคนยี่ เล่นดีดีเอายี่ก็ยี่ ยี่ไรละน้องดอกดีปลี จะยี่ตรงไหนดอกดีปลีมายี่ที่นิ้วชี้แล้วก็ทิ้งปะ มายี่ที่นิ้วชี้ แล้วก็ทิ้งปะ โอ้โหมันยอดเอาไปอีกห้าร้อยในเปียก เอาในเปียกทำไมปุดแก้วคิดไม่ได้ล่ะ มันคิดแต่เรื่องลามกนี่ พอปลีแล้วมันนึก เห็นไหมจากทองในเปียกมันไม่ใช่คนโง่ แล้วถ้าเด็ดพ่อรับสั่งถามแล้วพระเจ้าค่ะ ทำไมแยกทางกันล่ะลูก พี่จะรับผิดชอบเอง จะกราบทูลชี้แจงเด็ดพ่อว่าพี่เป็นคนสั่ง ได้แต่หม่อมฉันไม่สบายใจนั่นแหละอ้าวทูลา คนไม่อยู่ในคำสั่งพ่อแม่นะ เออไปเออ ใครจะไปกับเราจากทองมาทางนี้ แค่นี้ก็ร้องให้ ใครจะไปกับเราจากเทพมาทางนี้ ยางแป้นแบงกันแล้วกว่ากี่ยางมีพน้าแล้ว เปียกไปกับก้อยไปกับมึงอะไรอ่า องค์ชายเขาแยกทางเรื่องเขา คนเรานี่ไปตามเพื่อนเปลื้อเพื่อนเหี่ยวเหี่ยวเพื่อนกี้กี้ มึงจำไม่ได้แย่ทางกัน เมื่อรื้อนั่น มีปัญหาทันทีเพียกรูเปลือเราพอกับแม่แย่ทางกันเลย แต่มีปัญหาเปลือพอก็เที่ยวเราไปเลี้ยงแม่ไม่ยอมรู้คนเดียว แย่งกันพอก็ตีเอาแม่ก็ตีเอา ไอ้น้องเปียกได้ไปอยู่กับใคร ที่ยื่นแล้วตรงนี้เปลือดูองค์ชายเขาแย่ทางตอนนี้ไปไม่ชวนทุกล้านชีวิตหมด มาแต่เราไม่เคยเล่าใครเรื่องนี้พอกับแม่ขัดใจกันเรื่องนิดเดียวนี่ เรื่องไร เรื่องปฏิทินกับวันที่ เรื่องอะไรวะ ว่าปฏิทินกับวันที่แหละว่าเตี้ยงไงไรวะมันเหมือนกัน แต่เมื่อนั้นค่อยแยกกันทำไรอ่ะ แต่มันต่างกันเพื่อมาเลยกูที่เล่าให้ฟังไม่ใช่กูเคยเล่าเคยเล่าเรื่องนี้ เล่ามึงคนแรกมาแต่นกนี่ มาแต่กว้างเรื่องเพื่อนไม่จบปวดหัวตายแล้ว มาต่อ จริงแหละ มันกัดกันปลื้อปฏิทินกับวันที่เบื่อกันไม่ปลื้อคอยวิ่งกลับ นั่นปัดปลื้อเรื่องปัดปลื้อคือ พ่อกับแม่นั่น เขาว่าแล้วคนเรายามรักนำพักเขาว่านเอาเรื่อง ไม่ต้องหยอกว่าอยู่ คือพ่อกับแม่นั่นเขาพอได้รู้นะพอได้เราพอรู้พอรู้เดินนั่น ก็วันนั้นปีไม่พอแกไปลาด แม่ว่าทูไปลาดพี่เออเอาเอา เอาวันที่มาสักแลมนะ ถึงพอน้องเปียกลืม ไปตากรองนู้นนะอ๋อ โอเคลืมไม่แต่แม่ตั้งเอาวันที่แต่พอเอาปฏิทินมา แล้วเหวอมันเหมือนไอ้ยา เมื่อนั้นก็เลิกกันทำไรแล้วมันพิดกันปลื้อไปตาตอบนู้นนะอ๋อ ใครเขาเผือกูกู ปฏิทินกับวันที่มันเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนเออ เหมือนจะไม่เหมือนเปลือมันเหมือนกันตีแล้ววันเดือนปีปฏิทินกันแล้ววันเดือนปี วันที่กันแล้ววันเดือนปีนั่นเหมือนแต่มันไม่เหมือนกันตรงไหน ขึ้นควรก่อนนะอ๋อ คือวันตีนั่นซาน้ำตีอิวซาน้ำปลาตาป้องชูรส แม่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  เอาหลวงเอา แม่แกซื้อมาที่แหล่ตาซื้อให้ลูกกิน แต่ปฏิทินนะปฏิทินนั้นมันตราดารา เชื่อไม่ใจปลาแดงแทบ พอเอามาตึงตอแคว้นกันเตะปลาตู นอนกลางคืนกอดแม่แต่ตาแล่ปฏิทิน แม่แกโกรธเลยแม่ว่ามันแล่ดาดดีว่ากู พอไหวนี่อึ้งจินดาด แม่ว่าก็อยู่ไม่ได้เหลือกันถึงเลิกกันไหมไปตาน้องนู้นนะอ๋อ พอว่าเลิกก็เลิกแต่ลูกกูเอาไปเลี้ยงกูไม่ยอมให้พ่อเลี้ยงจัด ลูกเลี้ยงเจ้าเปียกแม่ว่ากูไม่ให้ไป ไปอยู่กับแม่เลี้ยงมันเอาเคยครับ กี่แกลบปอนให้กิน แย่งกันนั่นพ่อไม่ยอมแม่ไม่ยอมพ่อช่วยหัวติดอ่ะต้อย แม่ช่วยติดติดคิดว่าร้องแม่ว่ากันลูกเปียกไปกู ถึงพองเปียกว่าเปลือย ร้องที่กันเดียวว่าจะไม่ ไอ้ไรล่ะกูก็ไม่ได้รู้ กูช่วยดึงกันตั้งพ่อตั้งแม่ หลันตั้งกรึบโอ้ ดกลั่นหลัง ถึงอันนี้ตื่น ไอ้ไร พอดกลั่งหลันตั้งกรึบตื่น เอาแต่ลาวนี่ควันเออ แม่มันยัดตามมากี่โลกวนนะกูกัน แต่ไม่บอกว่าควันไปล่วงได้ครับมันตื่นตรงนี้ ตรงนู้นมันยังไม่ตื่นหรอกคุยบอกว่าควันเออ มึงครับไม่ชวนห่วงใจจากทองชวนเชื่อมกินเสียมายุ่งเรื่องเพื่อนเสียเรื่องเองตามปฏิทินมันตามรถไฟมามามาครับปฏิทินมาแหม